หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐมวิชาเด่นด้านการสักยันต์อักขระเสือ ยอดพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีผู้เรืองพระเวทวิทยาอาคม มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีลูกศิษย์ลูกหามากที่สุดองค์หนึ่งของเมืองไทย พระผู้ทรงคุณวิเศษแก่กล้า สิ่งที่เป็นตำนานกล่าวขานกันอย่างไม่มีวันจบสิ้น จวบจนปัจจุบันตั้งแต่วัดโคกเขมาเป็นต้นมา คือการสักยันต์หลวงพ่อเปิ่นในสมัยที่ท่านยังไม่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์หลวงพ่อเปิ่นท่านลงมือสักอักขระเวทด้วยองค์ท่านเอง มาภายหลังหลวงพ่อได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการสักให้แก่ศิษย์เป็นองค์สักแทน แล้วหลวงพ่อเปิ่นเพียงทำพิธีครอบให้เท่านั้น เรื่องการสักยันต์ของหลวงพ่อเปิ่นกล่าวเพียงบทสรุปว่า ชอบเสือ โดยเหตุผลที่บอกเพียงสั้นๆ แก่ศิษยานุศิษย์ว่า เสือเป็นสัตว์ที่มีอำนาจ เพียงเสียงคำรามของเสือ สัตว์ทั้งหลายก็สงบเงียบ กลิ่นของเสือ สัตว์ทั้งหลายเมื่อได้รับสัมผัสจะยอมในทันที หลวงพ่อเปิ่นในฐานะเจ้าอาวาสวัดบางพระทำการพัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับบูรณะอุโบสถหลังใหม่ เป็นพระอุโบสถคอนกรีต นอกจากนี้ยังบูรณะแหล่งก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ เพื่อเป็นสมบัติในพระพุทธศาสนามากมาย จวบจนสิ้นสุดชีวิตของท่าน วิชาอาคมหลวงพ่อเปิ่นท่านได้สนใจด้านวิชาอาคมไสยเวทตั้งแต่ก่อนที่จะได้รับอุปสมบท โดยได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก จังหวัดสุพรรณบุรี จนได้รับการถ่ายทอดสรรพวิชาทุกแขนง และได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆ ด้วยเกียรติคุณและชื่อเสียงของท่านที่สั่งสมมาทำให้เริ่มเป็นที่รู้จักและเล่าลือกันถึงพลังพุทธาคมของท่าน ประจวบกับท่านได้เริ่มสร้างวัตถุมงคล และการสักยันต์จนเป็นเรื่องที่ยอมรับและรู้จักกันไปทั่ว เป็นวงกว้างทั้งในและต่างประเทศ และนี่คือเรื่องราวสังเขปของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐมฝากช่วยกันกดติดตามและกดถูกใจช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมสนับสนุนช่องโดย TikTok Shop ของช่องนะครับ